ครับวันนี้เราก็ มาปักเบ็ดกันฮะอันนี้ผมปักแล้วครับน้องๆก็มากันแล้วไปครับเดี๋ยวเราไปดูเบ็ดกันเลยครับ
ไปเลย
ไปเลยครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วอาจารย์พิษ
งานนิดเลยเลย
ครับ อันนี้น่าจะโดนตัวนะครับคันมิดเลยครับ เอานะฮะ ส่องที่คันให้หน่อยนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหที่
เหมือนผมมาทั้งไหนนะ
กูท้อแทนมึงเลยว่ะ
ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ
จะอยู่ไหมอ่ะ
มันจะอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้หมายใหม่นะครับ
ไม่อยู่
อยู่ไหม
อยู่
อยู่ไหมที่
อยู่ เห็นตัวอยู่นะ
อยู่ไหม
ไม่อยู่นะ ไม่อยู่เห็นตัวมันลอยอยู่นะ ใช่เหรอ
โอ้ไม่อยู่นะครับ
เดี๋ยวไป
ครับ ดูคันนี้ต่อเลยครับ เฮ้ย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 มีโดนครับมีโดน
เฮ้ย โอ้
โอ้ยช่อนป๊อกครับ
ปลาดุกพี่ ดูมันดิ
ไหนนะ
ปลาดุกใช่ดุกหรอก น่าจะไอ้ป๊อกวะที่
เห็นหัวอยู่นะตัวน้อย
เฮ้ยใหญ่เว้ยพี่เว้ย
ลงมา
โลขวาไปที่เว้ย โลขวานี่
ช่อนป๊อกครับ
ช่อนอ๋อนึกว่าปลาดุก
กำลังดื้อเบ็ดครับรุ่นนี้
โลขวาอุ้ย
โอ้โห
กลืนด้วยมึง
ไส้เดือนมันกำลัง
นี่นะครับ ตอนนี้ก็3 แต้มแล้วนะครับ
แต้มนี้ต้องนับเลยอาจารย์ดิตรงนี้
เอาปลาบูโชว์หน่อยปลาบูโชว์หน่อย นี่นะฮะ
นางเอื้อย
นางเอื้อยครับนางเอื้อย
โอ้6-7 แต้มนะนี่
หอย
ปลาหายแต่รู้ว่าตัวเล็กตัว
ไอช่อน
ครับ
เล็กอะ
เฮ้ยปลาดุกปลาดุก
มีตัวนะครับมีตัว นะครับ
ปลาดุกปลาดุก
ใช่ไหมใช่ปลาดุกไหมเฮ้ยปลาดุกเห็นหนวดเลยเฮ้ยปลาดุกตัวใหญ่ด้วยนะ นี่นะครับนี่นะครับนะครับดูเลยครับ นี่ฮะ
อยู่ป่ะ
อยู่
ต้องอยู่แล้วล่ะงานนี้
นี่ฮะนะครับ ยาวๆเลยครับวันนี้ นี่โอ้ยตัวใหญ่ด้วย
คนละถุงโอ้โห
โอ้ย
แม่เคยฟอกมาเลยเอ้ยใส่
พี่โยมานะ
เฮ้ยใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยโอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ
เอ้ยไม่เอา
ขาดแล้วมั้ง
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในกระชังนะครับวันนี้
โอ้ยอย่างนี้ไม่น่า
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ด้วย
จันสีจัน ยิ้มจะขาดแม่ที
ถุงมันจะขาด
นั่นดิ
ไม่มีกระสอบ
อ่ะพี่ทิ้งเบ็ดไว้ตรงนั้นคันหนึ่งเก็บที นี่นะฮะนั่นนะฮะ
ไหนไส้เดือนนะ
กระชังเราไว้ที่รถนะฮะรถนู่นนะครับตรงไฟนู่นนะครับ เนี่ยฮะหมายธรรมชาตินะครับ ปลาดุกตัวสวยเลยครับ โอเคครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ดูครับดูในถุง นัตเติ้ลครับนัตเติ้ลโชว์หน่อยครับ นี่ฮะปลาดุกกับปลาบูนะครับ
10 แต้มครับตรงนี้มีหอยด้วย
หันปลาดุกมาหน่อยนะหันปลาดุกมาหน่อย
จะไปหันยังไงอาจารย์ไม่อยู่นี่
นี่ครับโอ้โหปลาดุกสวยมากเลยครับอ้วนด้วยครับ นะฮะเอามาดูครับ โอ้ยอันนี้ดิ้นอยู่ครับนี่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 โอ้ยช่อนป๊อกครับ
ให้จ่าเกียรติโซโล่เนาะ
นะฮะ
ท่านใหญ่ไหนวะ
เดี๋ยวให้จานเกียรติโซโล่ครับนี่ฮะดิ้นอยู่ครับอุ๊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 บ
นี่ถ้ามันกินโล่งๆมันก็ไปไหนไม่ได้เนาะ
นี่นะครับ อันนี้มันโดนหญ้ามันพันแหลกลานเลยอ่ะ นี่ฮะ ต้องรอนักเกียรติก่อนครับ
อ่ะถือเดี๋ยว
ยังไปอีกเยอะ
หมดแล้วมั้งไปสุดปลาย
นี่ฮะดูครับดิ้นโอ้โหดิ้นโอ้โห ปลาอะไรครับ
ปลาปลาที
ฮะ
ปลานี่
นี่ฮะนี่ฮะ นี่นะครับ
ไปที่มันสว่างอยู่
นี่ครับโอ้ตัวกำลัง
ไปฝั่งนี้
คืนมิดเลย
สวยๆครับ
เนาะ
ฮะ
มาเถอะ
เอาให้ที่ปลดเอาคันใหม่ลง
ปลดยังไงหรอ
ผมได้แล้ว
ปลดเลย
ผมได้แล้ว มันคืน
อ่ะ ปลดเลยปลดเลย
ปลดเลยอะไรมันต้องมีทีมมัน
อ่ะ
ไม่มีที่ปลดเหรอ
ไปครับ เดินต่อไปครับ นำเลยพี่นำเลย ไหนว่าคันเบ็ด
เฮ้ยนี่
มาไกลขนาดนี้เลยเหรอ
นั่น
นั่น
อ้าวโดนนะครับโดนนะครับ ช่วยสาดไฟลงไปหน่อยครับ อ้าวครับโดนครับโดนครับ
อุ้ย นาที
โอ้ไซส์กำลังสวยๆครับ
คืนหมดเว้ย
อันนี้ปลาธรรมชาตินะครับนะต้องบอกไว้ก่อนเลยครับ
ไอตัวที่กลืนอยู่เหรอไอตัวที่หลุดสงสัยจะไม่กลืนว่ะ
โอ้ยมันกลืนทุกตัวเลยว่ะ
กลืนอยู่มัน
เฮ้ยมันปลดได้เนี่ยมันปลดได้อยู่ปลดได้อยู่ปลดได้อยู่
ไปไหนอ่ะ มันจะปลดได้ยังไงจานดูที่ไหน
ไปครับ ฝั่งนี้หมดแล้วครับเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะฮะเราดูไปเรื่อยครับฝั่งนี้ได้มา4
มันจะมาเหรอ
แต้มนะครับ นะฮะนะ
เด็กเนี่ยทำว่าวดีหาย
ฝั่งนี้เราได้มา4 แต้มนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อเลยครับ อันนี้เป็นคลองนะฮะเนี่ยฮะเป็นคลองนะฮะ
เนาะเฮ้ยมันขึ้น
นะครับฝั่งนี้เราจะรกหน่อยนะครับฝั่งนี้เพราะเป็นคลองนะฮะ ฝั่งนู้นจะเป็นป่าสนนะฮะ นะ
ฝั่งเนี้ยให้อาจารย์กินตรงฝั่งนู้นไง
ได้อยู่
อยู่ไหม มีตัวกวน
นะครับเดี๋ยวดูกันยาวๆเลยครับ นะฮะมีตัวครับโอ้โห
เดี๋ยว
พันแหลกเลย
ดูน่ะยังอยู่
พี่ กี่นี้มันดิ้นอยู่
ถือไป
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้ยมันจะอยู่ไหมเนาะเนี่ย
อยู่
อยู่อะ
ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะตรงหญ้าเนี่ย
ไหนหลบกล้องหน่อย
ล็อกมั้ง
หลบกล้องหน่อย
ล็อกก่อน
นะฮะ นะฮะเราได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับ นะฮะ
ถุง
ถุงเอาไม่ได้เอามาอีก
โวยแล้ว
เอาเอกเสียเบียร์
ใส่เยอะใช่ไหม ใส่เยอะแหวกรูก่อน
ไม่ได้ถุงมาว่ะ
โอเคครับนะเดี๋ยวดูยาวๆเลยครับ
เอ้ย มันแห้งเลย ที่ไหนแม่ถุงมานี่
อันนี้เหยื่ออยู่ครับไปครับเดี๋ยวดูยาวๆเลยครับ ที่โชว์หน่อย นี่ฮะ สายสวยๆครับนะฮะ ปลาธรรมชาติในคลองครับ เราหวังตัวใหญ่ไม่ได้ครับนี่
ยังไม่เจอตัวใหญ่เลย
เรายังไม่เจอตัวใหญ่ครับนะฮะ ตัวนี้ก็ประมาณ3 ขีดได้ครับนะฮะ นาทีครับ นะฮะนะครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับ
ต้องดูแลตรงนี้นะ
ดิ้นอยู่เลยครับ นะฮะ รอมือยามแล้วครับ ป๊อกครับป๊อกครับ
โอ้ยทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนี้
โอ้ใหญ่ครับโอ
โอ้ยแถมกลืนด้วย
้
โอ้โห เอา
ไหนอีกคันนึงเอาอีกคันนึงมาเปลี่ยน นะฮะนั่นนะครับ
มันเล็กลงเล็กลง
ก็ถือว่าหมานนะครับปลาธรรมชาติหวังเราหวังอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยฮะ
หมานนะ
ทีมงานช่อนป๊อกครับป๊อกจริงๆครับวันนี้ นะครับนั่นนะ คันสุดท้ายนะครับฝั่งนี้ นะฮะ ลองดูครับเป็นไงเอ่ย
นี่เขามาขุดเอาอะไรวะเนี่ย
อ๋อมันลากนะครับ มีตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อ้าวเหยื่อหมดครับ นะฮะนะ เหยื่อเกลี้ยงเลยครับ โอเคครับนะเดี๋ยวเราไปรวมมาให้ดูครับ
หน่วยกลาง
นี่นะครับนะ
ได้กินปูไหม
รอบแรกนะครับ
มาหอม
ดูครับ
แดงนะ
สายสวยๆอยู่นะครับ ถือว่า ก็โอเคครับรอบแรกนะครับนี่ฮะ น้าเอกน้าเติ้ลน้าทีนะฮะ ฝากด้วยนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบสองต่อเลยครับ
บรรยากาศฝนลินๆครับ
ฝนกำลังตกอันนี้ก็เราก็
ต้องนับ10 เม็ดผีนะครับ
นั่ง ย่างอะไรกินกันนะครับ อันนี้ปลาบูนะฮะนี่ปลาบู ตัวโตนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะย่างนะครับตัวนี้เพราะว่า ฟันเอาครับตัวนี้ นะฮะนะ
น้องปู
โอเคครับผม